สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกๆคนยังอยู่กับคลิปของเพจดูดีสอนทำวิดีโอให้ดูดีนะครับผม แล้วก็ยังอยู่กับเรื่องราวของการทำปกคลิปนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยใครได้ดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าเอาไปใช้ไปอัพโหลดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาเพิ่มเติมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปกคลิปนะครับผม จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องของการใช้ Google Chrome นะครับ ซึ่งถ้าตอนนี้เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงข้างบนนี้ เว็บ ดอท facebook ดอท คอม นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเอ่อเข้าแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆ set up แบบนี้นะครับ ดูจุด สาม จุดตรงนี้นะครับ ผม set up ให้เขาเนี่ยเป็นในแบบของเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ มันจึงสามารถเข้าในเว็บ ดอท facebook ดอท คอม ได้นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนปกนะครับ เราจะทำงานในเว็บ ดอท facebook ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นในโหมดอื่นมันจะไม่สามารถทำได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้า Google Chrome แล้วก็เป็นโหมด Desktop แล้วเข้าเว็บ ดอท facebook ดอท คอม แล้วเข้ามาที่เพจตัวเองนะครับ มาดูตรงนี้นะครับผมสำหรับการแก้ไขปกคลิปนะครับ ในตรงนี้เนี่ยจะเป็นโพสต์ที่เราโพสต์ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ไขโพสต์นี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นตรงคำว่าแก้ไขโพสต์นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เราคลิกไปเลยนะครับ พอหลังจากที่เราคลิกแก้ไขโพสต์นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาที่เหมือนกับตอนที่เราอัปโหลดคลิปไปเหมือนคลิปที่แล้วที่เราสอนไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหมจะมีภาพขนาดย่อนะครับ เราสามารถเข้ามาตรงนี้แล้วก็แก้ไขได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกรูปภาพอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ การเลือกรูปภาพอัตโนมัติคือเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแล้วก็เลือกก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มรูปภาพตรงนี้นะครับ ก็คือการที่เราเอารูปภาพของเราที่ทำเป็นกราฟิกไว้แล้วเนี่ยมาอัปโหลดนะครับ เป็นภาพตรงนี้นะครับ ซึ่งขนาดภาพนะครับ ต้องบอกว่าขอเป็นขนาดที่เป็นอัตราส่วนเดียวกับวิดีโอนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำวิดีโออัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องทำคลิปให้อัตราส่วนเดียวกันด้วยนะครับ อย่างอันเนี้ยเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เราก็ต้องเป็นปกคลิปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็กดจุดสามจุดข้างบนเนี้ย แล้วมันไม่มีคำว่าแก้ไขนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกที่วิดีโอนะครับผม แล้วก็ให้มัน play ให้มัน play แบบใหญ่แบบนี้นะครับ พอมัน play แบบใหญ่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมา มันจะมีด้านล่างนี่นะฮะ ด้านล่างตรงเนี้ยเห็นไหมจะมีจุดสามจุด เราสามารถเข้ามาตรงนี้แล้วก็ไปที่แก้ไขวิดีโอได้นะครับ อ่า ต้องบอกให้ละเอียดเนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วก็ เฮ้ย ของฉันจุดสามจุดมันไม่มีแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันสามารถคลิกเข้าไปที่วิดีโอแล้วเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เราจะต้องแก้ไขแบบนี้เนี่ย ผ่าน Google Chrome เท่านั้นนะครับผม แล้วต้องเป็นโหมด Desktop แล้วก็ต้องเข้าไปที่เว็บ ดอท facebook เท่านั้นนะครับ เราถึงจะสามารถใช้งานเหล่านี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะ เพราะว่ามันจะทำงานเหมือนกับตอนที่เราใช้งานบนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ โอเค หวังว่าน่าจะได้ความรู้กันเพิ่มเติมเกี่ยวกับปกคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ติดตามทั้งเพจแล้วก็ทั้งช่อง YouTube เลยนะครับ เราจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับวิดีโอมาให้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ส่วนใครสนใจคอร์สของเรานะครับ อยากจะเข้าไปเรียน อยากจะเข้าไปดูเทคนิคต่างๆนะครับ ที่เราทำให้แล้วก็มีการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอด้วยนะ ก็ทักไปที่แอดมินเพจได้เลยนะครับผม แอดมินก็ยินดีที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับคอร์สเรานะครับผม โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ